สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานบอกว่าในขณะนี้นะครับสโมสรแมนยูเนี่ยกำลังให้ความสนใจกับการหานักเตะใหม่โดยสโมสรต้องการเตรียมความพร้อมที่จะลงสนามอีกหากมีโอกาสที่เหมาะสมในช่วงท้ายตลาดซึ่งว่ากันว่านักเตะใหม่นั้นนะครับก็จะเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์แล้วก็ตำแหน่งผู้รักษาประตูและก็มีข่าวเชื่อมโยงกับบาริบานะครับกองกลางมิดฟิลด์นะครับของทางสโมสรไบรตันส่วนผู้รักษาประตูเนี่ยก็จานุจิดอมารุมาผู้รักษาประตูดีกรีแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยที่แล้วนะครับของปารีสแซงต์แชร์แมงที่ว่ากันว่าทั้งสองคนนี้มีความสนใจอยากจะย้ายมาสโมสรแมนยูถึงแม้ว่าแมนยูจะไม่ได้เล่นในรายการ UCL ก็ตามอย่างไรก็ตามนะครับการที่แมนยูจะปิดดีลมิดฟิลด์ของไบรตันและก็ผู้รักษาประตูเนี่ยค่อนข้างจะมีอุปสรรคเหมือนกันนะครับเพราะว่าทางด้านสโมสรไบรตันนะครับได้ตั้งค่าตัวเอาไว้อยู่ที่100ล้านปอนด์และอาจจะมีทีท่าในการโก่งราคาสูงขึ้นไปอีกในส่วนของดอนมารุม่านะครับก็ไม่ถึงกับขั้นที่จะมีอุปสรรคเท่าไหร่เพราะว่าค่าตัวของดอนมารุม่าเนี่ยก็น่าที่จะอยู่ที่ rate ประมาณ 27 ถึง 30 ล้านปอนด์และดูเหมือนว่าในกรณีของดอนมารุม่าเนี่ยน่าจะง่ายนะครับเพราะว่าทางปารีสนั้นก็พร้อมที่จะปล่อยผู้รักษาประตูรายนี้ออกจากทีมเช่นกันเนื่องจากว่าอายุของเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับและทางปารีสเองก็เกรงว่าอาจจะไม่ได้กำไรในส่วนนี้นะครับก็เลยพยายามที่รีบจะปล่อยออกไปแหล่งข่าวเบื้องต้นนะครับก็ยังได้รายงานเสริมเพิ่มเติมอีกว่าในส่วนของคนอื่นๆอย่างเช่นลาสเฮลุน sancho garnacho เนี่ยทั้ง3คนเนี่ยได้รับความสนใจจากสโมสรในยุโรปซึ่งเป็นสโมสรใหญ่ๆอาทิเช่นทางฮอยลุนเนี่ยก็มีสโมสรเอซีมิลานนั้นให้ความสนใจส่วน sancho นะครับก็มีสโมสรดอร์ทมุนด์มาให้ความสนใจและในส่วนของ garnacho ก็เป็นสโมสรเชลซีที่ตอนนี้กำลังพยายามติดต่อแล้วก็มีการพูดคุยเรื่องค่าเหนื่อยรวมถึงมีการพูดคุยผ่านเอเย่นเหลือเพียงแค่สโมสรแมนยูกับสโมสรเชลซีจะพูดคุยกันอย่างไรในเรื่องของค่าตัวซึ่งดูเหมือนว่าถ้าพวกเขาสามารถปล่อยนักเตะทั้ง3คนนี้ออกจากทีมได้เงินที่ได้เข้าสโมสรเนี่ยเงินที่เข้ามาสู่สโมสรนะครับมันจะเป็นเม็ดเงินที่ไม่น่าจะต่ำกว่า100ล้านปอนด์แน่นอนซึ่งเงินเม็ดนี้นะครับก็จะนำไปปิดดีลนักเตะที่พวกเขาต้องการที่อยากเอาเข้ามาเสริมทัพในการทำทีมระยะยาวของรูเบน อโมริมภายใต้การบริหารของเซอร์จิม แรตคลิฟและก็กลุ่มทุนอีนีออสนะครับก็ถือว่าข่าวนี้นะครับก็เป็นข่าวดีของแฟนบอลแมนยูละกันนะครับเพราะว่าแมนยูเนี่ยก็เหมือนจะมีแผนสำรองในการที่จะหาเงินมาปิดดีลต่างๆนะครับที่เรานั้นต้องการเข้ามาร่วมทีมซึ่งก็ต้องรอดูว่าก่อนที่ตลาดนักเตะเนี่ยจะปิดตัวลงนะ ทางแมนยูจะขายทั้ง3คนนี้ออกในราคาเท่าไหร่และจะสามารถปิดดีลมิดฟิลด์พร้อมกับผู้รักษาประตูที่พวกเขาต้องการดึงเข้ามาร่วมทีมได้หรือไม่นะครับในส่วนนี้ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะอันนี้ก็ตามรายงานจาก Sky Sport นะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนมาทราบกันนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับที่ออกมารายงานว่า ลาสมุทฮอยลุนเนี่ยดูเหมือนว่าจะได้แยกทางกับสโมสรจริงๆแล้วนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากว่าทางด้านรูเบน อโมริมนะครับได้เข้าพูดคุยกันเป็นการส่วนตัวกับฮอยลุนและก็ได้แจ้งอย่างตรงไปตรงมาว่าฮอยลุนไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมซีซั่นนี้หากอยากมีโอกาสลงสนามต้องหาสโมสรใหม่เท่านั้นย้ำนะครับว่าต้องหาสโมสรใหม่เท่านั้นซึ่งว่ากันว่าในตอนนี้นะครับทางสโมสรเอซีมิลานเนี่ยเดินหน้าอย่างเต็มที่ในการที่จะคว้าฮอยลุนไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์โดยจะเสนอรูปแบบยืมตัวประมาณมูลค่า6ล้านยูโรพร้อมออปชั่นซื้อขาด45ล้านยูโรซึ่งราวๆ39ล้านปอนด์และก็จะจ่ายค่าเหนื่อยเองแบบเต็มรูปแบบให้กับฮอยลุนโดยที่สโมสรแมนยูไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยซึ่งว่ากันว่านะครับในขณะนี้เนี่ยการเจรจารายละเอียดกำลังดำเนินการต่อไปอย่างแบบดีเยี่ยมเลยฮะไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งแมนยูและก็ทางฝั่งเอซีมิลานแต่ปัญหามันก็คือว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านฮอยลุนนั้นไม่ยินยอมนะครับที่จะย้ายออกจากสโมสรแมนยูเนื่องจากว่าฮอยลุนเนี่ยยังไม่ยอมรับว่าช่วงเวลาของเขากับแมนยูนั้นมันจบลงแล้วซึ่งน้องเขาเนี่ยยังทำใจไม่ได้นะครับที่จะย้ายไปสโมสรเอซีมิลานเพราะว่าน้องเขาเนี่ยก็มีความมุ่งมั่นที่อยากจะอยู่สโมสรต่อไปและก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองอีกปีหนึ่งกับแมนยูนะครับว่ามันดีหรือไม่ดีถ้าไม่ดีเนี่ยน้องก็จะไปเองนะฮะแต่ในขณะเดียวกันนะครับในการเสริมทัพอย่างเช่นคาร์ลอส บาลิบามิดฟิลด์ของไบรตันเนี่ยมันก็ยังเป็นเป้าหมายสำคัญของสโมสรแมนยูอยู่ซึ่งนะครับทุกคนก็เข้าใจใช่ไหมครับว่ากองกลางแมนยูตอนนี้เนี่ยมันก็ยังหลวมๆอยู่ยังไม่แน่นพอแมนยูเองเนี่ยก็ตัดสินใจลำบากมากนะฮะเพราะว่าในส่วนของฮอยลุนเนี่ยถ้ามีอยู่มันก็สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะว่าเอาไว้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน rotation กันกับเบนจามินเชสโก้แต่ถ้าหากว่าแมนยูจะเก็บไว้ใช้งานต่อและไม่ขายเขาออกจากทีมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากมากๆนะครับที่จะไปปิดดีลบาลีบาจากไบรตันมาร่วมทีมพวกเราเนื่องจากที่ทุกคนทราบกันนี้แหละครับว่าทางสโมสรไบรตันนั้นได้ตั้งค่าตัวของบาลีบาไว้สูงมากๆเลยซึ่งสิ่งนี้แหละครับมันเป็นอะไรที่ต่อรองกันยากมากๆนะครับเว้นแต่ทางสโมสรแมนยูเนี่ยจะพยายามขายนักเตะพวกเขาออกจากทีมเพื่อระดมทุนปิดดีลนักเตะที่พวกเขานั้นต้องการนะครับและทุกคนล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับลาสมุทลุนอยากจะเก็บเอาไว้ใช้งานต่อหรืออยากจะขายไปเลยนะครับสามารถคอมเมนต์นะฮะเพื่อมาพูดคุยกันได้อยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนนั้นมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากแกมเบลลี่นะครับที่เรามารายงานว่าสโมสรแมนยูนะครับอาจจะพิจารณาปล่อยตัวอังเดโอนาน่าผู้รักษาประตูออกแบบยืมตัวหากสามารถหามือหนึ่งรายใหม่เข้ามาแทนโอนาน่าได้โดยหนึ่งในเป้าหมายที่แมนยูนั้นจับตามองมากที่สุดก็คือจานลุยจิดอนมารุม่านายทวารทีมชาติอิตาลีของปารีสแซงต์แชร์แมง ซึ่งว่ากันว่านะครับทางปารีสเนี่ยพร้อมพิจารณาข้อเสนอของดอนมารุม่าอยู่ที่ 40 ล้านปอนด์หรืออาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้เพื่อปล่อยตัวดอนมารุม่าออกจากทีมแต่เงื่อนไขที่มันเป็นอุปสรรคสำคัญมากที่สุดนั่นก็คือถ้าทางดอนมารุม่านะครับเขาต้องการค่าเหนื่อยสูงถึง 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ถ้าจะย้ายทีมซึ่งถือเป็นตัวเลขที่แมนยูนั้นต้องชั่งน้ำหนักให้รอบคอบก่อน เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับทางแมน บริหารแมนยูเนี่ยก็พยายามจำกัดเรื่องค่าเหนื่อยนักเตะและก็พยายามที่จะตีกรอบโครงสร้างเพดานเงินนะครับเพื่อให้มันไม่ผิดต่อกฎการเงินที่เขากำหนดเอาไว้ซึ่งถ้าหากว่าไม่ตีกรอบหรือเข้มงวดเรื่องเพดานค่าเหนื่อยเนี่ยมันก็จะสุ่มเสี่ยงนะครับต่อการผิดกฎการเงินนะฮะอย่างไรก็ตามนะครับอนาคตของอังเดร โอนากับทีมแมนยูเนี่ยก็ยังไม่แน่นอนนะฮะหลังจากที่เจ้าตัวเพิ่งย้ายมาจากอินเตอร์มิลานเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ถ้าว่าผลงานก็ไม่สม่ำเสมอเอาซะเลยทำให้สโมสรนั้นเริ่มที่จะมองหาทางเลือกใหม่เพื่อเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งผู้รักษาประตูก่อนฤดูกาลใหม่ที่จะเปิดฉากขึ้นไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับที่ออกมารายงานว่า ตอนนี้นะครับสโมสรแมนยูเนี่ยกำลังชั่งใจว่าจะเอายังไงดีกับตำแหน่งผู้รักษาประตูในช่วงซัมเมอร์นี้โดยแมนยูเนี่ยได้คิดเอาไว้อยู่2แผนนะครับนั่นก็คือ 1. การดึงผู้รักษาประตูดาวรุ่งเพื่ออนาคตอย่างเช่นมาตินแลมเมนผู้รักษาประตูทีมชาติเบลเยียมที่กำลังเป็นที่จับตามองทั่วยุโรปซึ่งเป็นการลงทุนระยะยาวและก็จะช่วยลดภาระค่าเหนื่อยต่างๆให้กับสโมสรได้ส่วนแผนที่2ก็คือการคว้าผู้รักษาประตูมากประสบการณ์ที่พร้อมใช้งานทันทีในลิสต์ที่จะพิจารณาอยู่นี้จะมีทั้งดอนมารุม่าและก็เอมิลิโน martinez แต่อย่างไรก็ตามหากสโมสรแมนยูเลือกแผนที่2เนี่ยสโมสรก็จะต้องยอมทุ่มค่าเหนื่อยก้อนโตและก็ค่าตัวก้อนโตให้กับพวกเขาเหล่านี้เพียงเพื่ออยากจะใช้งานได้เลยในทันทีทั้งนี้นะครับทางโรมาโน่ก็ยังได้กล่าวเสริมเพิ่มเติมว่าก่อนจะมีการยื่นข้อเสนอหรือเปิดการเจรจากันอย่างจริงจังทางสโมสรแมนยูจำเป็นต้องตัดสินใจภายในให้ชัดเจนก่อนว่าจะสร้างทีมด้วยผู้รักษาประตูสายอนาคตหรือจะสร้างทีมด้วยผู้รักษาประตูมากประสบการณ์เพื่อความพร้อมในทันทีในการใช้งานซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้จะเป็นตัวกำหนดทิศทางในตลาดซัมเมอร์ของแมนยูในตำแหน่งผู้รักษาประตูว่าพวกเขาจะไปในทิศทางใดนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากแอดดี้มิเทนผู้สื่อข่าวจากเดอะแอตแลนติกนะครับที่ออกมารายงานว่าการที่สโมสรแมนยูปิดดีลเบนจามินเชสโก้ได้สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนบอลแมนยูเป็นอย่างมากเพราะเป็นการเสริมทัพที่ไม่ค่อยมีใครคาดคิดมาก่อน ซึ่งแอนดี้มิเทนเขามองว่าจากนี้ไปจนถึงวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะคาดว่าจะมีความเคลื่อนไหวต่อเนื่องทั้งในแง่นักเตะขาเข้าและในแง่ของนักเตะขาออกซึ่งเชื่อว่าช่วงท้ายตลาดจะเป็นช่วงที่มีความเปลี่ยนแปลงมากที่สุดของทีมและนอกจากนี้นะครับทางด้านเอ็ดดี้มิเทนยังกล่าวเสริมเพิ่มเติมอีกว่าเขามีความรู้สึกอยู่เสมอว่าจะมีนักเตะหลายคนย้ายออกมากกว่า4 หรือ 5 คนที่เป็นข่าวเพราะนอกจากนักเตะเหล่านั้นแล้วเนี่ยทางสโมสรเองก็พร้อมเปิดรับข้อเสนอสำหรับผู้เล่นคนอื่นๆในทีมชุดใหญ่ไว้ด้วยหากมีข้อเสนอที่เหมาะสมยื่นเข้ามาพวกเขาเองก็พร้อมที่จะรับพิจารณาข้อเสนอนั้นทันทีซึ่งนี่ก็แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของสโมสรที่อยากจะปรับโฉมขุมกำลังให้มากที่สุดก่อนฤดูกาลใหม่ที่จะเริ่มต้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับเป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับไม่ได้ใช้พวกสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับรับประกันได้เลยว่าดีมากและอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ถึงพันเลยราคาอยู่ที่ประมาณหลัก300ถึง500เองนะครับทุกคนถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ